ความรักแฮปปี้ค่ะ สี่ ปีไร้แพลนแต่งงานนะคะสำหรับนักแสดงชื่อดังแอริน ยุกตะทัตค่ะ หลังจากคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มไฮโซเบญมาเป็นระยะเวลานาน จนมีความคิดที่จะฝากไข่นะคะ แต่ว่าล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เปิดเผยว่าตอนนี้ไม่ได้คิดถึงเรื่องแต่งงานแล้ว ปล่อยให้เป็นไปตามช่วงเวลาไม่อยากกดดัน ส่วนเรื่องฝากไข่เจ้าตัวก็บอกค่ะว่าขอพักเอาไว้ก่อน โดยรวมแล้วความรักก็ราบรื่นนะคะ แล้วก็มีความสุขไปในทุกๆวันค่ะ
ธุรกิจส่วนตัวของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ละครกำลังจะ on ความรักก็ได้มันจะได้จับในช่วงวาเลนไทน์ ได้ เออ
happy มากๆค่ะ ก็คือลงตัวเข้าทุกอย่างดี happy แบบดีมากๆเลยอะค่ะ
ระยะเวลามันค่อนข้างก็ใช้ได้แล้วเนาะ
สี่ปีแล้วค่ะใช่
เป็นไงคะระวังมีวางแผนอนาคตวางอะไรยังไง
ชิลๆค่ะ ตอนนี้ก็คือเขาก็เพิ่งตั้งบริษัทใหม่ก็คือคือทำงานตั้งใจทำงาน สร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ เราก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวเราเหมือนกันแผนแต่งงานชิลๆค่ะ
หรือว่าเรามองเรื่องนี้แบบอยู่กันไปเรื่อยๆหรือว่ามีการคอย support กันเรื่อยๆ
ใช่ค่ะแอฟว่ารู้สึกว่าแบบพอเราตั้งเวลาตั้งกำหนดของในชีวิตอะแล้วมันไม่เป็นตามที่เราคาดหมายเราเราผิดหวัง เราว่าตอนเนี้ยถ้าเรามีความสุขอยู่ทุกวันเนี้ยเรามีความสุขด้วยกันกับชีวิตอะเราก็อยู่ไปเรื่อยๆดีกว่า แล้วก็เมื่อไหร่ที่ moment นั้นมาถึงอะมันก็จะมาเองไปกดดันอะไรแอฟว่ามันมันมันทำให้เครียดเปล่าๆตอนนี้มีความสุขแล้วจริง ๆ คือแอร์ก็จะเป็นคนเอ่อก็งี่เง่ามาเยอะ แต่เขาก็จะเป็นคนที่มีเหตุและผลคุยกับเราเนี่ย ก็จะแบบทำไมอธิบายคือทำให้เราโตขึ้นนะคะแล้วก็มีเหตุและผลมากขึ้น ไม่งี่เง่าเท่าเดิม แล้วก็เหมือนเขา เป็นเพื่อนเราไปด้วย คือมันดีตรงที่ว่าเราชอบอะไรอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันใช้ชีวิตเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นไม่ได้เป็นแค่แบบแฟนเรา respect เขาแต่มันเป็นเหมือนคู่เป็นเพื่อนในในการทำหลาย ๆ อย่าง คือเราทำอะไรแล้วก็สนุกไปกินก็สนุกไปเที่ยวก็สนุกค่ะ เป็นเพื่อนไม่ได้ไม่ได้แบบ ต้องมี space อะไรขนาดนั้น ไปฝากไข่ก็คือเราก็ชะล่าใจ เราคิดว่าแบบเรา healthy เราออกกำลังกาย แล้วเราสามารถมีลูกเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอ สามสิบ กว่าแล้วเราก็เลยเริ่มคิดเหมือนเราก็อยากมีครอบครัวในวันหนึ่งในวันข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไปลองฝากไข่ดู แต่กลายเป็นว่าไข่น้อยมาก ก็คือครั้งหนึ่งเวลาเขาเก็บไข่เขาจะเก็บได้ประมาณ สิบห้า ยี่สิบห้า ฟองคนปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของแอร์ไปตรวจก็คือมีไข่สอง สองฟองสี่ฟองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไม่โตด้วย แล้วเขาก็เลยถ้าจะเก็บจริงๆอ่ะมันต้องเก็บหลายรอบมากๆ เพื่อที่จะได้มีบุตร ที่การันตีมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ร้องไห้แล้วผมร้องไห้อยู่สักพักหนึ่งแต่ก็รู้สึกว่าเอาว่าเทคโนโลยีมันทุกวันนี้มันล้ำมากเลยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราตั้งใจจริงๆวันนั้นเราพร้อมจริงๆอ่ะค่อยมาลองกันอีกตั้งหนึ่งไปปรึกษาแค่ครั้งเดียวค่ะแล้วคือไข่ตั้งต้นน่ะของผู้หญิงมันมันก็มีอยู่เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ก็แอบหวังว่าครั้งต่อไปเราขุนร่างกายให้ healthy มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันมันก็ยากแหละเพราะไข่เรามีแค่นี้จริง ๆ ยังไม่เก็บละค่ะคือรอรอไปเลย เพราะว่าเวลาตอนนั้นมันกินยาฮอร์โมนอะไรคือเหมือนเป็นคนบ้า คือเหมือนเรานึกออกมีประจำเดือนก็เราเป็นบ้าแล้วอันนี้คือเป็นบ้าเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยเลยรู้สึกว่าเออเราอย่าทำงั้นกับตัวเองเลย เราเอาเอาอย่ากดดันตัวเองแล้วไปเรื่อยๆดีกว่า